เฮ้ยในที่สุดงานเราก็เสร็จแล้วเนี่ยโอ้โหขายของได้เพียบเลยทุกคนดูนี่ดิได้เงินมาเพียบเลยนี่เนี่ยเน่งเนี่ยพี่ได้มรกตมาตั้งเจ็ดกองเนี่ยเป็นไงอย่างเยอะเลยไปเดี๋ยวเรากลับบ้านกันดีกว่าเฮ้ยเดี๋ยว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 
โอ้ นะ เอ๊ะเอ๊ะ
เฮ้ยอะไรอยู่ข้างหน้าเฮ้ยอะไรอ่ะมันมีอะไรอยู่ข้างหน้าทุกคนต้องไปสำรวจดู <laughs> อยากรู้อยากเห็นมากทุกคนตอนเนี้ยคือมันมีอะไรอ่ะเดี๋ยว
ไอ้คืออะไรอ่ะ เดี๋ยว เอ อ ใช่ เออโอ้โห
มันมีตึกเพชรตรงนี้ด้วยทุกคนมันโกเลมงั้นเหรอ
โอ้โห
นี่ดิทุกคน
ว้าว
เออแต่เราเข้าไปในนี้ไม่ได้ทุกคน
ใช่เหรออ่ะ
ไหนไหนไหนดูดูตรงตรงนี้เด้ตรงดินอ่ะเออมีปุ่มอะไรด้วยหนิงตรงเนี้ย
อันนี้เข้าได้ปะ เออไม่รู้เหมือนกันนะ
มันจะมีปุ่มอ่ะทุกคนลองกดดูดิ
เออ
กดเลยเอ้า
ฮะ
เดี๋ยวเอาเรามาโผล่ไหนเนี่ย
ไอคืออะไรอ่ะ
เดี๋ยวดิเฮ้ย
เออ มีขนมปังด้วย
อูขนมปังเพียบเลยเออเอามาด้วยแล้วกันนะเรามีเนื้ออยู่
โอ้
โอเคแล้วก็เอ้ยเอาทำไมเราไม่โผล่บนนี้เฉยเลยอ่ะ
เฮ้ย อันนี้มัน ใช่ดูดิ
เอ้ยเราโหบอกแล้วว่าจะซนกดอะไรไปมั่วเนี่ยเรามาโผล่นี่อีกแล้วเนี่ย
เอ้าก็เป็นคนบอกให้กดไม่ใช่เหรอ
เออก็บอกให้กดเฉยๆไงแต่ทำไมดิ่งต้องกดอ่ะทำไมต้องเชื่อฟังทุกอย่างด้วย
เอ้า นี่นะ
<laughs> เอ้ยผิดอะไรเนี่ย
แย่ อะคนเราอะ
เฮ้ยทุกคนดูดิเราไม่ได้บอกให้มันกดเลยนะเว้ยเอ้ยพูดผิดเราบอกให้มันกดนะแต่มันก็กดเลยมันไม่ปรึกษาเราก่อนนะทุกคนแล้วเราก็มาโผล่บนนี้เนี่ย
เอ้า เอ้า
กับดักหรือเปล่าก็ไม่รู้ทุกคนโอ้ย่โอ้ยแต่เอาดิจะเอาเหรอจะนี่แหละเดี๋ยวล้อเล่นล้อเล่นพอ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 
นี เอาไปละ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 
โอเคทุกคนเดี๋ยวเราหาทางออกก่อนละกันแล้วก็มีอะไรอ่ะเอ้ย
เอ่อ เอ่อโอ้โห
โอ้อะไรอ่ะ
มีแต่โอ้ขี้ตะไคร่เต็มไปหมด
เออคิดตะไคร่เต็มไปหมดเลยเนี่ยคืออะไรอ่ะ
อี
เออเอ้ยเหมือนจะมีทางลงตรงนี้ไปเลยไปเลยไปเลยลุย
อันนี้ เอาเลยเปิดก่อนดิเปิดก่อนเลย
<laughs> เปิดก่อนละ
เปิดก่อน
มันจะมีอะไรกัดเราหรือเปล่าเนี่ยเอ้ยโอ้
เออ
มันเป็นด่านโดดทุกคน
โอ้โห
โอ้โหเนี่ยเห็นไหม
ทำไมต้องมาเจอความซวยอย่างนี้ด้วย
เออ เออโดดไปตรงนู้นได้เอ้ยจะปุ๊บโอ้ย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 แดงช่วยด้วยแดงช่วยด้วยแดงอ่ะ
เอื้อเอื้อเอื้อ
แดงช่วยด้วย
เดี๋ยว
แดงแดง
ไอ้แล้วมันจะกระโดดไปทางไหนอะ
แดง
โอ้ยคนเราดิแย่
นี่ก็อ่ะ
ตีนี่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 แน่
แดง คนดูดิมันทำร้ายเรา
แย่ คนเราอะ
เอออายไปแกล้งละอ๋อมันมีบล็อกล่องหนเนอะดูเอ้ยนี่ไงตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้โดดมาทางนี้ปั๊บปั๊บดีนี่ตามมาทางนี้ทางนี้ทางนี้
ไปทางนู้นเหรอ โอเคโอเคโอเค
แล้วก็ตรงนี้นี่โดดโดดโดดทางนี้ทางนี้เออ
ย่า
แล้วก็ตรงนี้โอเคได้ละได้ละได้ละโดดมาแล้วก็โดดมาเออสวย
ย่า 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 โอ้ยโอ้
อ้าลาก่อน
ยอะไรเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเกือบเกือบ
ออกไป
ฉันไม่ตายโดนพอดีโดนพอดี เออทุกคนเดี๋ยวนี้มันวิ่งแล้วมันจะล้างแค้นเรา มันจะล้างแค้นเราทุกคนเออเร็วเร็ว
โอ้ย
ดูดิดูดิ
โอ้คนเราอ่ะโคตรแย่
เนี่ยทุกคน ทุกคนเรายังไม่ทำอะไรมันเลยทุกคนดูดิ
ทุกคนมี
มันตกตายเองอะ
มีคนแย่
แย่อะไรเนี่ยเห็นว่ายังไม่ทำอะไรก็ตกตายเองก็โด
ตีคนอื่นตกอะโคตรแย่เลยทุกคน
โอเคเดี๋ยวค่อยมาค่อยมาเออค่อยมาโอเคโดดมาโดดมาทีละหน่อยเออเออสวยสวยสวยเออสุดยอดสุดยอดโดดมาโอเคเดี๋ยวสุดท้ายสุดท้ายโอเคมาดิมาดิเราลงมาเอ๊ะ
นี่แน
โอ้ยโอ้ย่
ทีหนึ่งทีหนึ่ง
เออในนี้มีอะไรหรือเปล่าทุกคน
อันนี้คืออะไรอ่ะ
อุ้ยอะไรอะทำไมมีกระจกเพียบเลย
เออแล้วทำไมมีไอ้สีดำๆ
น่าจะเป็นเขาวงกตหรือเปล่าเฮ้ยตรงนี้มันมีประตูประตูทางออกหรือเปล่าโอ้ยไม่ใช่
ไหนอ่ะ เออ
<laughs> ไม่ใช่ประตูทางออกโอ้ยตายเถอะ
อันนี้คืออะไรอ่ะเดี๋ยว
ไหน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 
เออแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงมึนมึนหัวตอนนี้
ไหนอะ เออไอ้มีชุดอยู่ตรงนี้หนิง
อ่า ฮะ
นี่นี่ชุดชุดชุด
เอาอันนี้ทางตัน
โอเคชุดชุดใส่ก่อนเลยละกันนี่ชุดชุดอะไรอ่ะนี่ไงนี่ไงทางนี้ทางนี้นี่เออ
เอาอยู่ตรงไหนอะ อ๋อ โอเคอุ้ย
โอเคทางนี้อันนี้ก็ไม่ใช่ทางออกทุกคนเอ้ยทางไหนวะเนี่ย
ตรงไหนวะ
อย่าบอกนะว่าเราหลงทางอ่ะ
เออโอ้
ไม่จริงนะเอ้ยเอ้ยอ้าวเจอดาบครับทุกคนเราได้ดาบมาจะเอาเหรอมาดิจะเอาเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนึงมึน ไปตรงไหนอะ ไปตรงไหนอะ
เอามาดิทางนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทางนี้กลับมา
อ๋อทางนี้เหรอเนี่ย
เอากลับมายังโอเคเอา
เอ้า ทำไมมีอันเดียว
เออก็ดาบมีอันเดียวไง
เอ้า
เออแล้วต้องหาทางไปต่อเน่ง
เอ อ
หาทางไปต่อเออทางไปต่ออยู่ไหนเนี่ย
โอ้ยอย่างมึนเลยตอนเนี้ย
เออมืนจัดเลยบอกได้เลย
เอ่
เฮ้ยนี่ทางนี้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 นี่นี่นี่
อ ตรงไหนอะ
นี่ออกมาหาพี่ออกมาหาพี่ตรงนี้ก่อน
ตรงนี้เหรอ
ใช่ใช่มาทางนี้ก่อน
อ่าชึบโอเค
เออแล้วก็เข้ามาตามมาทางนี้นี่นี่นี่ทำมาทางนี้เลย
อ่ะฮะ แล้วก็
นี่นี่นี่ตรงมาตรงมาตรงมา
ทางไหนต่อ โอเค
นี่ไงนี่ไงเจอดาบแล้วนี่ดาบอยู่นี่
โอ้ โอเค
โอเค เออเอ้ยเอา
ฮะ
เปิดไปได้
เอ้าเอ้า
มันเปิดไปได้ทุกคนเราต้องหาทางเข้าทางอื่น
แล้วทางมันอยู่ไหนเนี่ย
เอ อ เออแล้วทางมันอยู่ไหนวะเนี่ยทุกคนหาทางอื่นหาทางอื่น
เอ่ อเดี๋ยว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 
ทางนี้แหนงทางนี้ทางนี้ทางนี้นี่นี่นี่ตรงพี่ยืนตรงพี่ยืนตรงพี่ยืน
นะ นะ โอเคโอเคโอเค
นี่นี่นี่ตรงนี้เลยตรงนี้เลยเออเรียบร้อยโอเค
เอ่อ อันนี้เหรอ
ตรงนี้เราก็ผ่านแล้วครับทุกคนตรงนี้มันเป็นแบบอ๋อกรงขังไงกรงขังแบบหลอกควาย
โอ โอเค
<laughs> หลอกเราเดี๋ยวทุกคน
เออหลอกบัฟฟาโลเอ๊ะ
เฮ้ย เฮ้ยเหมือนจะมีอะไรอยู่ข้างล่างอะหนิง
เฮ้ยอะไรเสียงแดงอะ
เฮ้ยเฮ้ยบอสโอ้โหบอสบอสบอสเดี๋ยวเรา save ก่อน
เดี๋ยวบอสอะไรก่อน
save ก่อน save save
บอสอะไรก่อนอย่าขึ้นมา
save ก่อน เออมีธนูมีธนูมีธนูตรงนี้มีธนู
เออ เฮ้ย
ในกล่องมีเอ้ยในกล่องมีลูกธนูโอเคสวย
โอ้ยไหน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 มีธนูตรงไหนอีก
นี่นี่ ข้างล่างข้างล่างมีข้างล่างมีลูกธนูเห็นไหมเนี่ย
โอเคโอเคอันนี้คืออะไรอ่ะโอ้โห
ข้างล่างมี ยิงมันยิงมันยิงมัน
แล้วก็ต้องเอาทีละอันโอ้ my god
นี่นี่ยิงมัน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 
อันนึงอันนึงขอเก็บเรื่องดูก่อน
ปิ้วดีแน่ดีแน่ดีแน่ยิงมันเลยเด็กยิงมันยิงมัน
โอเคโอเคโอเค เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
นี่แน่นี่แน่ใครจะลงไปฆ่าล่ะเลยบุกเลย
นี่ โอ้ ตัวใหญ่มาก
ใช้ดาบฟันใช้ดาบฟันเอ๊ะธนูปะใช้ดาบฟันนี่ใช้ดาบฟันดาบก็น่าจะดี
นี่แน่ นี่แน่ นี่แน่
นี่แหละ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 โอ้โหดาบตีไม่ทันไปเข้าโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บ
นี่แน่ นี่แน่
เจ็บเจ็บเจ็บจะตายแล้วโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ
นี่แน่เดี๋ยวช่วยยิงให้
ยิงยิงไปยิงไปยิงไปเอ
กำลังเสริมโอเคโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวคืออะไรอ่ะ
อ โอเคเฮ้ยเหมือนมันจะ drop อะไรทุกคน drop อะไรสักอย่างนะเออโอ้โห
โอ้มีลูกธนูด้วย
drop บล็อกถ่านมาเพียบเลยโอ้โหเอ้ยโคตรเกลือเลยบอกได้เลยเกลือมากๆโอ้ย
เอามาทำไม เกลือเออ อันนี้มีปุ่มด้วย
ไหนไหนไหนแป๊บนึงอย่าเพิ่งกดนะเออขอฟาร์มพวกนี้ก่อนละกันเออเดี๋ยวว่าไปขอฟาร์มพวกธนูพวกอะไรก่อน
เนี่ย เดี๋ยวว้าอีก โอเคโอเคโอเค
เออเอ้ยเหมือนเราจะได้ปุ่มนี้มาด้วยอ่ะ
ปุ่มอะไรเหรอ
เออเดี๋ยวฟาร์มฟาร์มก่อนฟาร์มก่อนเออนี่จิ๊บปุ๊บนี่เอ้ยหมดแล้วโอ้โหหนิงฟาร์มไปแล้วเหรอโอ้ยโอเคกดปุ่มอ้าวเฮ้ย
อ่า ให้เอาไปแล้ว ฮะไปไหนอ่ะ
เอ้ยเราลงมาอยู่ข้างล่าง
เอ้าเฮ้ย
โอ้โหไปเรากลับบ้านดีกว่า
โกโอเคโอเคโอเค
กลับบ้านดีไหม
เอ่ออันนั้นก็น่าสนใจอันนั้นน่าสำรวจอ่ะ
ทำไมอ่ะ อ๋ออันนู้นมันน่าจะมีสมบัติเยอะกว่าเหรอเพราะว่ามันเป็นเพชรใช่ปะ
ใช่ ใช่เราจะได้เอาตังค์เอาไปขาย
เออว่ะเออผมว่านะเดี๋ยวเออเอาของไว้เออเอาของเอาไปด้วยแล้วกัน
เฮ้ยไปเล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 ยไปเร็วเร็วลุยลุยลุย
<laughs> ไปเลยลุยลุยลุยทุกคน ผมคิดว่านะอันนี้มันน่าจะมีพวกสมบัตินะครับตอนนี้เรามีดาบแล้วก็ชุดแล้วก็ธนูอันสุดแรงของเราแล้วไม่ต้องห่วง
ใช่โคตรแรง
โอเคจะเจออะไรก็ไม่กลัวแล้วมาเลย
ไปไปโอ๊ะ
โอเค
คืออะไรอ่ะ
เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยโอ้
โอ้ยมีที่นอนด้วย
เรามาอยู่ข้างบนไว้เป็นตึกเพชรเหรอโอเค
โอ้ยโอ้ฝั่งนู้นอยู่นู่น
อ๋อไอฝั่งนู้นอยู่ฝั่งนู้นทุกคนเห็นไหมเนี่ย
อ๋อ โอเค
แสดงว่าเราวาร์ปขึ้นมาอยู่ตึกตรงข้ามกันเว้ยทุกคนเฮ้ยมันเป็นไปได้ยังไง
เออแล้วนี่นี่ นี่นี่
อะไรอะไรอะไร
ใครเขาเอาที่นั่งรถเมล์มาไว้ตรงนี้ปะ
เออเออว่างงว่าช่างมันเถอะเดี๋ยวเราเข้าไปนี้ก่อนละกันนี่นี่เออ
<laughs> เออโอ้อันนี้มีที่สแกนด้วยเหรอ
เออมันเป็นที่สแกนตรวจอาวุธไม่ใช่เหรอไม่เห็นตีดเลย
ไอ้แล้วเธอถือมีดถือมีดตีดอ้าวไม่ใช่เหรออ้าวไม่ใช่เหรอ <laughs> โอเคโอเค
โอ้ไม่เห็นเป็นไรเลย โอเคทุกคนไปเดี๋ยวต้องลงไปข้างล่างนะครับทุกคนนะเพื่อ่หาสมบัติต่อเดี๋ยวนะพี่เพิ่มเลือดก่อนโอ้ยโอ้ยนี่ในนี้มีอะไรอ่ะ
เอ อ เอามันไม่ได้มีข้างบนอุ้ยทำไมมันรูดไปวะฮะ
เออจงขุด obsidian เหรอ
อ่า
แล้วจะขุดยังไงเนี่ยมีธนูกับไอ้ดาบเนี่ยจะขุดยังไงเดี๋ยวนะ
นั่นสิ
แสดงว่ามันต้องมี pickaxe ในนี้นี่ไงโอ้โหทุกคน
อ๋อ เออเฮ้ยเฮ้ย
มันเป็น pickaxe ไม้
เฮ้ย
อะไรอะไรอะไรเกิดอะไรขึ้น
เจอธนูเทพด้วย
ใช่เหรอ
ดู
ไหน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 ไปดึงเจอตรงไหนอ่ะ
เออเจอตรงหลืบตรงเนี้ย
ไหนต้องลืบเหรอ
นี่ไง
เคเฮ้ยนี่โอ้โหไปละ
เออโอ้ยลองหาดูลองหาดู
<laughs> เออลองหาเพิ่มดิพี่ก็อยากได้
โอ้ยอยู่นี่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 
ไหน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 
นี่นี่นี่
ไหนอยู่ไหนโอ้เราเจอธนูเทพแล้วทุกคนว้าวสุดยอดโอเคตอนนี้เราก็มีธนูเทพไว้ยิงแล้วปิ้วเออจะว่าไปมันแจกธนูก็จริงนะแต่ทำไมแบบมันไม่มีไอ้นี่ให้เราเลยอะ pickaxe อะเราอยากได้
ฮะ
pickaxe อะเนี่ย
ใช่อยากได้พี่แอเอ๊ะ
เออ มันมันมีไหม pickaxe อะเราอยากได้ pickaxe มากเลยทุกคนมีไหมในเนี้ยมันมีแต่
เออ
pickaxe กันเนี่ยทุกคน
เอ้าไม่ได้
มันมีแต่ pickaxe ไม้ทุกคนซึ่งมันไม่สามารถขุดพวกนี้ได้เว้ยแล้วแล้วเออว่ะจะว่าไปไปเขาบอกว่าให้ขุดหิน
ฮะ
obsidian ไงต้องหาหิน obsidian ให้ได้ก่อนเออใช่ใช่ใช่นี่ไงเจอแล้ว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 นี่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 
obsidian เหรอ ฮะ
โอเคนี่เจอแล้วแต่เราต้องหาที่ขุดอ่ะ
ไอ้ในนี้มันคืออะไรอ่ะโอ้ยธนูเหรอ
ใช่ใช่อะไรเหรอเออ
ธนูสีเหลืองกับธนูเทพเจ้า
ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ
มาดูดิ
อยู่ไหนอยู่ไหน
อยู่นี่
เออไหนอ่ะไปเดินไปเดิน
อยู่ในกล่องอ่ะในกล่องอ่ะ
มันมีเหรอ
อ่า
อ๋อลูกธนู
ใช่
เออพี่เก็บมาเยอะแล้วหนิงเก็บไปเลย
อ๋อโอเคโอเคโอเค
ตอนนี้พี่เก็บมาโอ้โหไปสามกองอ่ะ
ใช่เหรอโอ้โห
โอ้ยให้ตายเถอะแต่ตอนนี้ไปเจอหิน obsidian แล้วอ่ะ
เอ่อขุดไง
นี่นี่เอาใช้อะไรขุดอ่ะ
ขุดได้ไหม เอ่
เออไอ้นี่ไงเจอแล้วโอ้โหเอ้ย
อ ทำไมอ่ะ
โอ้มันแอบมาอยู่ตรงเนี้ยทุกคนมาดูดิมาดูมาดู
ใช่เหรอ นะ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 
เนี่ยมันมาแอบอยู่ตรงเนี้ย
โอ๊ยอยู่ตรงไหนวะ
เนี่ยตรงเนี้ยอะไรเนี่ย
นะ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 
นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เออเนี่ยเห็นปะคือตอนแรกมันอยู่ตรงนี้เว้ยแล้วพี่แบบเดินวนไปวนมาโอ้โหเอ้ยโอเคทุกคนไปเดี๋ยวเราขุดหิน
ฮะ What
obsidian เลยละกันนะครับทุกคนนะ
อะไรอะไรคุณเลยคุณเลยคุณเลย
นี่อุ้ยดูดิ
ฮะ
ขุดที่แบบข้างๆเหลาด้วยเว้ยใช่ใช่
ตูม
ตูมตูมนี่ตูมโอเค
ตูมอุ้ย
โอ้โหข้างๆเลยได้ได้
อุ้ย อุ้ย
อย่าได้ตกเลยนะอย่าได้ตกเลยนะตายเลยนะเนี่ยบอกได้เลย
โอ้ยแต่ว่าแร่แร่เทพเจ้าเยอะด้วย
ใช่โอเคเดี๋ยวขอขุดแป๊บนึง
แล้วก็มีเพชร
นี่ขุดก่อนขุดก่อนขุดก่อน
จะได้จะได้
จึ๊บตูมโอเคเราจะทางลงแล้วครับทุกคน
เออ สุดๆไปเลย
มานี่มานี่ทางนี้ทางนี้เหลง
อ่ะไงทางนี้เหรอ
ลงไปก่อนไหมลงไปก่อนไหม
อ่าอ่าลงลงไปก่อนเลยก็ได้
โอเคเดี๋ยวลงให้ก็ได้โอ้โหแค่นี้ก็ไม่อยากจะลงให้โอ้โหเดี๋ยว
ไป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  ฮะ
นี่อะไรเนี่ยเดี๋ยวเอาไปธนูด้วย
โอ้โห
อ๋อโอเคโอเคปึ๊บปึ๊บปึ๊บแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงนะเดี๋ยวพี่ขอไปก่อนโอเคโดดมาโดดมาตามมาตามมาเออโอ้โหทุกคน
เดี๋ยว ฮะ โอเค รีบไปรีบไปรีบไป เจ้า
เราต้องการระยะธนูนะครับทุกคนนะให้มันยืนไปก่อนแล้วก็โดดไปเลยโอเคได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่แล้วก็ตรงนี้โดดไปโอเคหนิงระวังธนูนะ
จ้า
เฮ้ยแดงนี่ไง
ไม่นะ เอาไม่ค่อยถนัดกระโดดอ่ะเนี่ย
เด็กทำไมไม่ระวังธนู ไม่ได้ทุกคน โอ้บอกแล้วอย่าประมาทเนี่ยโดดดีๆโดดดี
โอเคโอเคโอเค
เล็งดีเล็งให้ดีเออนี่แหละเนี่ยค่อยมาค่อยมานี่โอเคเนี่ยกันระยะให้ธนูยิงออกไปก่อน ยิงแล้วไปเลยไปเลยไปเลย
จึ๊บ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปเลยไปเลย
อ้า
เออโอเคทุกคน
โอเค โอ
แล้วก็โดดมาฝั่งนี้ปึ๊บโอ้โหแล้วตรงนี้ทุกคนดูดิโอ้ยแต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอันนี้โอ้ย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 
้ย ยึบ โอ้ ย ย่า โอ้ย
ไม่เป็นไรก็แย่แล้วโอ้โหเกือบตาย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 โอเคได้อยู่
ไม่นะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
โอ้ยโอ้ย
แล้วเราต้องทำยังไงทุกคน
โอ้ย อ่าอ่า
แล้วมันดูมันยิงเรื่อยๆเลยเนี่ย
ใช่
เออขอกินก่อน
ยำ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 
นี่มาปุ๊บแล้วก็โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โห
เอ้า โอ้ ยไม่นะ
เอ้ยยากจัดทุกคน
เอ่อแล้วอันนี้มันเอาไว้ทำอะไรอ่ะ
แล้วก็โดดไปปุ๊บโอเคแล้วก็ปุ๊บโอเคเดี๋ยวพี่ขอดูดีๆก่อนละกันหนิง
และอันนี้คืออะไรอ่ะ
เอ ออ๋อรู้แล้วหนิง
เนี่ย ฮะ
หนิงโดดขึ้นไปเลย
โดดได้ด้วยเหรอ
เออแล้วก็เห็นไหมมันจะมีอยู่ข้างหน้าเห็นไหมเอออย่าเหยียบลาวานะโอ้
จึ๊บโอ๊ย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 รอด
เอาบอกแล้วอย่าเหยียบลาวา โอ้ทุกคนถ้าเราขึ้นมาอ๋อถ้าเราขึ้นมาตรงนี้เราจะตายนะครับทุกคนโอเคแล้วก็เออเซโดดไปจึ๊บแล้วก็โดดไปนี่โอเค
รอด โอ๊ยรอด เดี๋ยว
เดี๋ยวกินก่อนกินก่อนกินไปก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวตายแล้ว
เออเร็ว
ย่า โอ๊ยเดี๋ยวมันกระโดดยาก กลับบ้าน
เออ
กลับบ้านแล้ว
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นแล้วค่อยกระโดดมาโอ้ย
ดูดิทุกคนโอ้โห
มันโวยวายทุกคนเลยส่งเคราะห์มาเลยแล้วกัน
โอ้แย่อะ
โอเคทุกคนโดดไปปุ๊บแล้วก็ปุ๊บดีทางนี้อ่ะเดี๋ยวพี่รอไม่ต้องห่วงเน่งเดี๋ยวพี่รอโอเคไม่ยากไม่ยากเห็นไหมแล้วก็โดดไปด้านข้างเออโดดไปด้านข้าง
ย่า อ่า โอ้ยโอ้ยโอ้ย
นี่เนี่ยเอาแล้วโดดลงลาวาทำไมเนี่ยโอ้โดเอ้ย
อยากฆ่าตัวตายไงมีคนแย่
โอ เคโอ้โด แค่แกล้งนิดแกล้งหน่อยถ้าเป็นงอนเดี๋ยวมาโดดมาเร็วอย่าลีลานี่โอ้โหเอ้ยลีลานานเหลือเกินเนี่ย
โอเค
แล้วก็โดดมาเออโอเคเนี่ยโดดมาโดดมาเออสวยระวังนะระวังธนูนะโอเคโดดมาฝั่งนี้ทุกคนโอ้โห
เอ่อ เอ่อ
ทุกคนเราเหมาธนูมาหมดเลยโอ้โหอย่างเยอะ
เออเราจะไปไงอ่ะ
เอามันก็ยิงก็นับดิเนี่ยเออเดี๋ยวปุ๊บก็วิ่งไงมันยากตรงไหนเนี่ย
อ่ะนี่ไง
เดี๋ยว โดนแสงแฟลชทุกคนโอ้ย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 
อีกแล้ ว
โอ้ยแสงแฟลชเดี๋ยวโดนอะไรอ่ะ
เอาโดนอะไรอ่ะ
กูโดนแสงแฟลชเฉยเลยไปทุกคนเดี๋ยวเราลงไปกันเลยดีกว่านะครับทุกคนนะ
เจ็บโอ้โห
เออข้างล่างมีอะไรหรือเปล่าวะเนี่ยเออเดี๋ยวบอลอีกแล้วเหรอเป็นโกเลมเพชรว่ะทุกคน
โอ้ โห
เด้งโกเลมเพชรเข้ามาเลยลุยเลยเด้งเข้ามา
โอ้ ยเดี๋ยวใจเย็นว้า
เข้ามา เข้ามา
อย่า
อัตโนยิงมันอัตโนยิงมัน
แย่โอ้ยเขาเขาปาเขาปาเพชรเขาปาเพชรอ้า
เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เด้ยิงไปยิงไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่มาเอาดาบฟัน นี่แน่นี่แน่ฟันเลยฟันเลยฟัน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 นี่นี่แน่นี่แน่โอเคโอเคสวย
เดี๋ยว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 เขาจะตายแล้วเหรอ
เฮ้ยโอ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 ้ย
อ๋อนี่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 
นี่แน่นี่แน่
ตีแน่
โอเคทุกคน
โอ้โห
ตายง่ายกว่าที่คิดเลยเนี่ยนึกว่าจะตายยากก็โดเอ้ยโอเค
อุ้ย อุ้ยดับเพชรด้วย
แล้วมีดาบเทพเจ้าเพื่ออะไรวะเนี่ยถามจริงเถอะ
นั่นสิ
แต่ตอนนี้เราเหมือนจะได้ของมาเพียบเลยทุกคนแล้วเหมือนได้อะไรอ่ะโอ้
เอ่ อ ฮะ
ทุกคนดูอุปกรณ์ในนี้สิ
นะโอ้โห
นี่ดิ โอ้ของดี ของดีอย่างเยอะโอ้โหเรารวยแล้วทุกคน
โอ้ my god
เออจะว่าไปแล้วเราจะลงไปไงเนี่ย เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปาทิ้งก่อนเลยละกัน
นั่นสิ แล้วเราจะลงไปยังไง
โอเค เออแล้วเราจะลงไปยังไงทุกคน
เอา
เออไอ้ไอ้นี่ไงมีรถทุกคนแสดงว่าเราเติมน้ำมันอันนี้แล้วก็โดดลงไปได้เลย
นะ ว้า
โอเคแล้วก็
นี่ไม่เอาชุดหรอกเหรอ
<laughs> มันจะไหวไหมเนี่ยทุกคนปึ๊บปึ๊บโอเคเดี๋ยวดูอะไรในนี้มันมีน้ำมันป่ะไม่มีเลยทุกคน
ไม่เอาชุดหรอกเหรอ เออ
โอ้โหเอ้ย
เออเราก็ต้องเติมเนี่ย
ใช่ใช่ต้องเติมนี่เติมสักหน่อยเลยละกัน
อะไรเติมเลยเติมเลย
นี่ทุกคนนี่โอเคไปแหนงพร้อมหรือยัง
ไปเลย
ไปกันเลยมา
แมนโอ้โห
ว้าไม่นะ
เดี๋ยวจะตายไหมเนี่ย
ไม่เอ้ยเอ้ยโอ้รถรอดรถรอด
อุ้ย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 
เก้รถรอด
อุ้ย
รถเรารอดทุกคน
เย้
เก้มันเป็นไปได้ยังไงเนี่ย
ใช่
รถเรารอดได้ไงวะโอ้โหนึกว่ามันจะแบบแหลกสลายแล้วเนี่ยโอเค
นั่นดิโอ้โห
ดีดีป้าหนิงกลับบ้านกันดีกว่า
ปะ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 
<laughs> ดูดิทุกคนรถเราโคตรโซมอ่ะโอ้โห
วู้ฮู้
แบบแทบระเบิดอ่ะบอกได้เลย
ใช่ดูดิแบบ
อีก <laughs> นิดนึงนี่ระเบิดแล้วเนี่ยโอเคค่อยๆไปค่อยๆไปทุกคนเดี๋ยวชนแล้วระเบิด
ร้าวมาแล้วไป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 แล้ว
โอเคไปทุกคนเรากลับบ้านกันดีกว่าทุกคนแล้วตอนนี้เราได้สมบัติมาเพียบเลยทุกคนดูดิ
เย้ อุ้ยได้ธนูเท่ด้วย
โอ้ว้าวได้ตั้งแต่ดูเทพทั้งชุดเทพเลยนะครับทุกคน
ว้าวนี่ธนู
โอเคครับทุกคนเดี๋ยวคลิปนี้พวกพี่สองคนขอไว้แค่นี้ก่อนละกันนะครับทุกคนนะไว้เจอใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนนะสำหรับใครที่ชอบก็ลืมกดไลค์กดแชร์กด
นี่ดาบ
subscribe ให้เราทั้งสองคนด้วยนะครับทุกคนนะไม่ไม่เดี๋ยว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 มันเลี้ยวเองเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นมันเลี้ยวเองมันเลี้ยวเองเดี๋ยวรถพังรถพัง
ใช่แล้วครับผ ม เดี๋ยว โอ้ย โอ้ยเดี๋ยวใจเย็น
โอเคทุกคนโอ้ย
โอ้ย
โอ้ยเหินเข้าบ้านเลยทุกคนโอ้ย
โอ้ยขาบนต้นไม้เลย
โอเคครับทุกคนเอาไม่นะไม
ไม่นะ
่